สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือสอง อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานคร อัปเดตโปรโมชั่นก่อนสิ้นเดือนสักนิดหนึ่งนะสำหรับโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ โปรโมชั่นส่งฟรีรถสไลด์ทั่วประเทศไทย และโปรโมชั่นช่วยผ่อน 6 เดือนนะคะ ยังคงมีอยู่เหมือนเดิม ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 ตลอดอายุสัญญา 4 ปี 5 ปีนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์หรือหนูเล็กนะคะ ลูกค้าติดต่อหาหนูเล็กได้เลยเบอร์ 0933892888 เบอร์นี้เปิดให้ add ไลน์โดยตรงได้เลย หรือจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียด การจัดไฟแนนซ์รายละเอียดตัวรถนะคะ หรือว่าอาชีพที่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการรีวิวรถวันนี้กันก่อนนะสำหรับวันนี้รวมพล Honda เลยนะสำหรับลูกค้าที่เป็นสาวกรถ Honda ต้องดูคลิปวิดีโอนี้เลยนะ มี Honda รวมกันอยู่ที่ 4 คันนะต่างรุ่นต่างยี่ห้อต่างรุ่นนะคะ ต่างรุ่นกันออกไป เดี๋ยวเรามาเริ่มดูตั้งแต่คันแรกเลยสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว Honda Amaze นะคะ เป็น ขออภัย Honda Brio Amaze นะคะ เป็น รถขนาดเล็ก 1.2 ตัว V นะคะสำหรับคันนี้ราคาตั้งขาย 369,000 บาท ปี 2018 มาพร้อมเลขไมล์ 87,000 เท่านั้นเอง ได้สีขาวแบบนี้ไปเลยนะคะ ทะเบียนนะคะ คันนี้เลขทะเบียน 8 กบ 5327 กระจังด้านหน้าโครเมียมมาพร้อมไฟ multi-reflector แบบนี้ เดี๋ยวเราดูในส่วนของภายในคันนี้สักนิดหนึ่งนะคะ ภายในคันนี้เป็นยังไง อาจจะไม่ได้เจาะสเปคเท่าไหร่นะคะ ให้ดูโดยรวมนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ภายในเนี่ยเป็นสีดำนะ คุมโทนดำแล้วก็เครื่องเสียงนะคะ ใส่แผ่นได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้ ตัวแอร์เป็นออโต้ ตัวเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีดำไปนะ เบาะผ้าสีดำคันนี้เนี่ยผ่อนอยู่ราวๆ 6-7 พันเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่มีเครดิตฟรีดาวน์ได้ยอดจัดเยอะเหมือนกันนะ ถัดมานะคะเป็นในส่วนของตัว Honda Jazz บ้างสำหรับคันนี้เป็นตัว GK 1.5 SV ปี 2016 ราคาขาย 469,000 มาพร้อมเลขไมล์แค่ 65,000 เท่านั้นเองนะคะ คันนี้โอ้โหบอกเลยสวยงามนะคะ สีดำดุดันเวลาเคลือบแก้วออกมาสวยมากนะคะ อ่ะด้านหน้านะคะ ดวงไฟ multi-reflector มาพร้อมไฟเลี้ยว ชุดโคมเดียวกันเดิมแท้จากโรงงานเลยนะ แล้วมีไฟ daytime ไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของป้ายทะเบียน 8 กร 8505 นั่นเอง กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวซ่อนอยู่ตรงกระจกแบบนี้ มือเปิดเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ติดตั้งคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย ตัวฟิล์มนะคะ เดี๋ยวหากลูกค้าเนี่ย จัดยอดนะคะ แล้วก็อนุมัติผลผ่านนะคะ มีการติดฟิล์มให้แถมติดฟิล์มให้เลยนะ ภายในคันนี้คุมโทนสีดำค่ะ สิ่งที่พิเศษคือ 1 เบาะหนังสีดำนะ เดินด้ายตะเข็บสีแดงแบบนี้ลักษณะเบาะนี่คือยังฟูๆนะคะ ตะเข็บเนี่ยไม่มีปริแตกฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะคะ พวงมาลัยนะ multifunction มี cruise control นะคะ แล้วก็ได้หน้าจอนะ คันนี้ได้หน้าจอ touch screen มาด้วย แอร์ก็ออโต้นะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะ คุมโทนดำไปเลยทั้งคันแฮชแบ็ก5ประตูนะ คันนี้สวยมากแล้วที่สำคัญ Honda Jazz กำลังเลิกผลิตแล้วนะตอนนี้ ถัดมานะคะ ถัดมาเป็นในส่วนของตัว Honda City นะคะ คันนี้ได้เป็นสีขาว 1.5 ตัว S เลขทะเบียน 9 กกระเชอกไก่ชกระเชอ 7569 กระจังด้านหน้าโครเมียมเส้นใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟ multi-reflector เช่นกัน ไฟเลี้ยว ไฟ daytime อยู่ในชุดโคมเดียวกันเลยนะ เดิมแท้จากโรงงาน ไฟตัดหมอกติดตั้งมาเรียบร้อย สเกิร์ตรอบคันเลยคันนี้นะคะ ทั้งหน้าทั้งข้างนะคะ ติดสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของตัวกระจกมองข้างสีขาวนะ ติดฟิล์มให้แล้ว แล้วก็คิ้วกันสาดติดตั้งให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวดูภายใน ภายในคันนี้คุมโทนดำเช่นกันนะคะ คุมโทนดำเช่นกัน เบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บสีเทา แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านนะคะ นี่เป็นแบบกุญแจแบบเบ้าไข เครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงก็ เล่นโหมด FM AM แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้ด้วยนะ ตัวแอร์เป็นอนาล็อกปรับได้4ระดับมาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้ อย่างนี้นะคะ Honda City ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าหลายคนชอบนะคะ นี่ติดตั้งสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3 เซ็นเซอร์หลังนะคะ มีให้2จุด แบบนี้เลยนะ ได้สีขาวด้วย Honda คันสุดท้ายนะคะสำหรับคันสุดท้ายคันนี้เป็นตัว Honda Civic นั่นเอง คันนี้เป็น 1.8 ตัว EL นะคะ สีเทาดำ นี่เริ่มกันตั้งแต่ในส่วนของตัวมือจับเลย มือจับเป็นโครเมียมทั้งอันแบบนี้ นี่ แล้วก็ได้ล้อแม็กด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นตัว EL ไฟเลี้ยวอยู่ข้างแก้มนะคะ แล้วก็ซ่อนอยู่ตรงกระจกแบบนี้ด้วย สำหรับคันนี้เป็นปี 2017 นะคะ ราคาตั้งขาย 659,000 เลขไมล์ 160,000 นะคะ คันนี้ 1.8 EL กระจังด้านหน้าโครเมียมมาพร้อมกับตัวดวงไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์เลนส์นะคะ สวยๆเลยติดตั้งจากโรงงานนะคะ ไฟตัดหมอกติดตั้งมาเรียบร้อย เลขทะเบียน 6กข 1สวยเลยนะคันนี้ค่ะลูกค้ายิ่งเป็นสีเทาดำนะคะ ยิ่งดูแลรักษาง่าย ภายในนะคะสำหรับคันนี้ภายในได้เบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็ตัวเบาะหนังมีรูระบายอากาศ แล้วก็มีแบบเล่นลายเป็นเหมือนลาย Kevlar แบบนี้ด้วย พวงมาลัยคันนี้นะคะ multifunction เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้นะคะ แล้วก็มี cruise control ด้วยนะ แล้วก็ มีหน้าจอ touch screen มีกล้องถอยแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ มีเบรกโฮ มีระบบ econ นะคะ สวยๆนะ คันนี้บอกเลยว่าครบเลย ราคา 659,000 ถ้าลูกค้าผ่อนคันนี้ จะอยู่ที่ประมาณฟรีดาวน์นะคะ ฟรีดาวน์จะอยู่ที่ประมาณ 13,000 12,000 13,000 เท่านั้นเอง ลูกค้าที่มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็จัดยอดเต็มได้เช่นกันนะ อ่ะ ก็จบไปเรียบร้อยนะคะสำหรับ 4 คันอาจจะให้ดูโดย คร่าวๆนะคะ ไม่ละเอียดเท่าไหร่ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะดูรถแบบละเอียดนะคะ แจ้งมาได้เลยเดี๋ยวหนูเลยทำรีวิวเจาะจงให้ดูเลยเฉพาะคันนะคะ ลูกค้าที่อยู่ในคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตทุกๆคลิปเลยของหนูเล็กสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ